มึงยิงไม่ได้ก็กากมันเลยนะ มันไม่ใช่ smoke หลักอะนึกออกปะถ้าเอามาเล่นมันต้องไปเป็น smoke รองเป็นตัวยิงอะเล่น smoke เดียวใน rank แน่ มันแค่ยิงกันใน rank อะ
Spike planted. Last player standing.
คุยกันก่อนเอาดีๆก่อนถ้าแบบมีตะกี้นะ เอาดีๆก่อนนะ เอาดีๆก่อนอดีตนักแข่งเหรออดีตนักแข่งเหรอ ตามเป็นคนเรามันก็ยิงพลาดกันเป็นเรื่องปกติเว้ย กูบอกก็หาไม่เจอ ยิงจัดเลย เบิร์ก็เขาไว้ไม่ได้ยินเสียงนะ
30 seconds left. One enemy remaining.
แน่ไอสัตว์ไม่ทันแล้ว <laughs> พวกกูโง่แล้วนี่กูหันโลแฟดมันอะ ไอ้เหี้ยมากดกูหมดแม็กเลยมากดกูหมดแม็กเลยเว้ย เนี่ย เพื่อน รับเลย
Spike down B.
I know exactly
โอ้แล้วใครซวยแบบนี้ ใครซวยใช่ เรียกกูเนี่ยซวย
One enemy remaining.
Where?
โอ้ยตัดไม่หัว โอ้ หัวต้องลมหลอก
Spike planted.
เอ้า เหี้ยหลอก พลาดไป มึงก็พลาดกูไปสิ เย้ ทอม
Last player standing.
เป็นทอมไหมอ่ะ
Cypher 1 HP.
ดูโมเมนต์ตัวนี้ดูโมเมนต์ตัวนี้ เซฟไอ้ก็อยู่เหี้ยเซฟ เหี้ยเขารู้แล้ว <laughs> นี่ที่เขาพยายามจริง อะไรคุยเลยอ่ะ
ไอ้สัตว์มึงโดดๆแล้วมึงก็ตาย
แชทด่ากันแล้วแชท
แหกตา
ด่าแล้วแชท
มึงก็แอบดี
แอบง่า ยิงก่อนไหมมึงอ่ะ เดี๋ยวแพมนั่นเดี๋ยววอล์กเดี๋ยววอตไอสัตว์ ยาอ่อนเหรอ
ก็มึงโง่อ่ะ
ยาเหรอโง่เมื่อ
คุณหัวมึงไงควายใต้ตีนนะ
ไฟตีละมาเว้ย เฮีย
ไอ้เหี้ยแพมไม่หยุด
สองตัว
แพ้ไม่หยุดแพ้ไม่หยุด
ก็ใต้ตีนกูล่ะ
ใจเย็นครับพี่
พี่ใจเย็นครับทีมเดียวกันครับพี่ชนะได้ครับผม
เออแค่ถามเองจะ
แค่ได้แบบ
ทะเลาะอะไรวะ
พี่ใจเย็นครับ
แค่ได้บูลลี่เขาไม่พูด ยาอ่อน
พี่ใจเย็นได้ไหมครับ
ด่าเฉยบ้า โรคจิตจัดอะ
ใต้ตีนเลยแพมเยอะ
อุ้ยแทงเลยแทงเลยแทงเลยอุ้ย ในไทยครับในไทยครับ
Gear up, stay safe.
ขอบคุณครับ
ครับผมครับมึงดูดิเฮียคนดีปะมึงคนดีจัดอะเฮีย
ดูเยี่ยๆเลยอะ
คนดีจัดเลย
Right here.
ไว้มึงนั่งไว้มองกูดูอยู่ดูไว้แค่ลอง เวชิบหายแล้วเพื่อน แกจะฆ่ากูมากๆไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
ไอ้เหี้ยมันตีแถบกูไปหมดเลยตีแถบกูหมดเลย
ไปหมดเลยหรือเปล่าครับ ไม่มีใครอวยพรเลยไอ้บ้า
ไปมึงถามดิถามไปมันก็ตอบหน่อยดิถามก็ตอบหน่อยเฮ้ยลุยเลย
เฮ้ยถามก็ตอบสิเฮ้ย
ไม่กล้ากดปาก กูพี่เขาใส่กูพี่เขาใส่สัตว์ นี่เลยกูพี่เขาใส่
This is a nice spot.
เอ ไวไว
ไวแล้วเอไวแล้ว ตึ้ง ตึ้งแกเข้ามาตึ้ง ครับผม
One enemy remaining.
เก่งมากครับพี่
Last round before the
กูด้วย cheer up อยู่เลยเว้ยแต่เราไปพี
เริ่มกวนตีนละ
ไม่ได้กวนตีนครับ ชมไงก็เก่งก็ชมเขา เพื่อนเดินเพื่อนเดินเดิน
เอ
เฮ้ยมันร้อยเฮ้ยมันร้อย
Spike planted. One enemy remaining.
I know exactly where hiding.
นี่ไงไซเฟอร์ดิฟไอ้สัตว์
เก่งมาก
เก่งมากครับผม คนไทยรักกันไม่ดีกว่าครับ
จริงครับจริงครับ ไม่ใช่เอาแต่หาเรื่องกันครับ
ยี่เลยนะมันแตะยี่เลยนะมันแตะ
Switching sides.
ยี่เลยนะมันแตะยี่เลยนะมันไม่จบเว้ย
Last player standing.
โดนเลยหน้าเวท
705
One enemy remaining.
Cage triggered.
โอ้ยยังไม่เดินมานี่ เอ้ยก็ไม่จะเดินไปไซ
เวลาเราแบบตะลุมบอลอะ กูลุมตัวอะไรปะเดี๋ยวกูรอ
กูจะ teetawat ทำอะไรคิดดีๆเออว่ะเฮียกูต้องยิงก่อนตอนแรกตอนเนี้ยกูต้องยิงก่อน อะไร <laughs> สวัสดีเพื่อน โอ้ย จัดพ่อมึงแฟงอ่ะเดี๋ยวรอเลน่ามันขึ้นรอเลน่ามันขึ้นก่อนนะเดี๋ยวจะเสียมาละ อาเซียมาละบ้านใครได้ตีโดนไถ่ใครได้ตีโดนไถ่ใครได้ตีโดน
Yes, this should do.
เจอไปห้องน้ำกับผมไหมครับผมครับผม
Scanning ahead.
ของ
Shock dart. Shock dart.
I know exactly where you are.
โอ้ยันเล่บักกี้ โคตรแรง
One enemy
เรียกกำนัน
บ้าง
พี่เลน่าพี่เลน่า พี่ข้างบนแล้วอ่ะ
Okay, I only have like 78.
เออช่างมันเถอะ
ผมยอมเล่นเฉย ไอ้ยังคนดีจัดอ่ะ
My time.
ไอ้คนดีจัดเลย
Cage triggered.
ฉลาด
My eyes are down.
ฉลาดจัด
Cage triggered.
นี่ฉลาดจัดสมองหมดไม่งง โอ้ยปัดอยู่ขวาแล้วโอ้ยเอ้ย พี่ซะหน่อย
One enemy remaining.
มาแล้วเลน่ามาความกดเกี่ยวเล่นด้วยความกดเกี่ยว เล่นด้วยความโกรธแชทเลน่า ยิงหูปากหมา เนี่ยมึงรอสักคนเปิดประเด็นไม่มันเปิดไม่ได้แล้วเพราะว่าไอ้เลี้ยมันบอกว่าใต้ตีนไงจะไปบีกันบ้างไหมครับพี่
That goes there.
ผมถามไม่เฉยพี่
ไปได้ไปได้
ไอ้ได้ วันแรกอ่ะ
Reloading.
Deploying drone.
ผมมี
อ้าวพี่ไม่ได้ตายนะ
ของ ผมกล้องแล้วพี่เข้าเลยนะ มันจะยิงกล้องผม เอาละพี่3 2ไป ไม่มีพี่
Give me a call.
Revealing area.
รอผมแป๊บนึงพี่รอผมแป๊บนึง
Hiding. Goodbye.
พีคแม็กเลยพีคแม็กเลยของจริงพวกเราของจริงพี่
One enemy remaining.
Tag. Okay, time for a break.
กลัวกันหมดกลัวกันหมดเนี่ย
เดี๋ยวขอเล่นบ้างดิ
I reckon I'll take a kip after this. I've earned it.
ผมครับ
ผมไปขอตังค์แม่มาซื้อเลยแล้วล่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
2,000ล่ะ
โหยังเซ็ตเลยเหรอ
เอาลองเซ็ตเลยผมขอตังค์แม่มา จริงๆแม่ให้มา1,000นะผมไปแอบแกกระปุกแม่มาอีก
โอ้โห
Yes, this should do.
มึงนี่
เรียกผม drop ได้ครับพี่ ได้ครับ ได้ครับพี่ ไอ้ยังมิวกูไปแล้วบ้าง เรียกผม drop ได้พี่ ไอ้ยังมิวไปแล้วไอ้สัตว์
That goes there.
เรียกผม drop ได้พี่ เลส พี่เลสอย่าเพิ่งงอนผมผมแค่หยอกเล่นเฉยๆตอนนั้นน่ะพี่เลส งอนไปเลยเหี้ย
Enemy spotted A.
งอนไปเลยไอ้สัตว์ พี่เลสมันงอนไปแล้ว
Go B go B go B.
Cage triggered.
Last player standing.
โอ้ยไม่โดนแน่ ตอบได้ ไว้พี่
Get a reset button.
เลยจะเพิ่งงอน
Please.
เอาเลยครับปึง เหี้ยซื้อตัวแบกเลยซื้อตัวแบกเลยเหี้ยงอนแล้วเจมมึงดูได้งอนเลยไอ้สัตว์
Right here.
เฮียผมไปเจอออฟไม่ได้สัตว์กูไปเจอออฟชัวร์เลยว่าแชทกูไม่สนมาดิเฮีย มาดิ แต่ว่ามึงอ่ะอุ้ยมาจริง ไอ้เหี้ยแค่ยิงเล็กนิดเล็กหน่อยเอง
I'm here to stay.
This goes here.
เปิดผมเลยล่ะ เออถ้าดูให้เมมเท่าไหร่ถ้าดูให้เมมเท่าไหร่เหี้ยมันหักเออเกมเนี้ย
Right here.
นี่มันหักกว่าจะเมมเว้ย พี่จะผมลุยเว้ย
Revealing area. Where is everyone hiding?
นู่นหมดเลยอยู่นู่นหมดเลยอยู่นู่นหมดเลย
Spike planted.
Come in.
น่ากลัวจัดน่ากลัวจัด
Cage triggered. Cage triggered.
โอ้ยสัตว์ไม่มีตัวลอยเหี้ย
Like I never left.
เออ B ง่ายดี
I need this.
ใช่ไหมพี่ผมบอกละ
How did we forget the spike?
จนพี่มันจน
บอกคนนั้นด้วยดิ บอกอีกคนหนึ่งด้วยดิคนหนึ่งอีกคนหนึ่งเขาไม่
เราอย่าไปแตะเขาสิเราเป็นทีมพี่
ต้องผม
แล้วเราเป็นทีมไม่ใช่หรอ
เราเป็นทีมพี่เราเป็นทีมพี่จะไปแตะเขาทำไมน่ะ
แหม
Get out of my way.
เหี้ย
เอ้ยเลยนี่ เฮ้ยเอได้นะ
ได้พี่เอได้เอได้จริง
เอามาสุดยอดครับสุดยอดสุดยอด เอาอีกครับ
เอาเฮ้ยไปกลับมาได้ป่ะพี่
Down A.
เอ้า
One enemy remaining.
กูเอเลยเพื่อน
Camera taken out.
A.
เก่งมากครับพี่เลส พี่เลสพี่เลสเอแล้วพี่เลสแล้วทำมันทำมันพี่เลสทำมันเลยไอเลน่า
Match point.
มันแท้พี่อะ
One last fight,
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงฝั่งใครเนี่ย
ยังงูพิษจัดเลยงูพิษจัดเลยไซเฟอร์
หยุดฝั่งทุกคนที่มัน ชนะไอ้เหี้ย
This goes here. I must wait a moment. No more charges left.
ครบเลยครับทุกตัวเลย
One
เอ้าไอสัตว์ไม่ได้โดนเกโคเหรอ
Last player standing.
ไอ้เหี้ยคิดว่าโดนเกโค
One enemy remaining.
นี่ได้ครึ่งใช่ไหม
Don't rush me.
ไม่ทันแล้วอะ
โอ้ในทายครับพี่โคตรเก่งเลยว่ะไอเลสดูไว้ด้วยเวยดูพี่กูไว้
เออไม่ใช่ใครพี่มึง
เลน่าแฟง แวร์ดึงให้เพื่อนสุดใจแวร์ดึงให้เพื่อนสุดใจอย่า
One enemy remaining.
ดูพี่กูไว้ไอเลสมึงพูดอะไรกับพี่กูนะต้นเกมอ่ะ32แล้วเว้ยไอ้โทษทีพี่
Switching sides.
โอ้แม่งดอ
โอ้ยควายเลยที่โดดไปโดดมาไอ้เหี้ยอย่างโง่
จริงพี่เนล่าเอาอีกพี่ ว่าอะไรยี่เนล่าต้องใส่ไว้กูบิวมันมาทั้งเกมเลย ไอ้เหี้ยกูบิวมันมาทั้งเกมเลยเว้ยไอ้เหี้ยไอ้ชนะก็อยู่คนนั้นเว้ยแชท
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด